ปลดล็อกห้องนี้กันก่อน โอเคเข้าได้แล้วเยอะนี่ นี่ฉันมารอเธออยู่ที่นี่ตั้งนานไม่เป็นโอเคมาที่ตีอ่ะในรุ่นนี้ อืม เขาต้องการ ต้องขึ้นมาบอกต้องการเครื่องสร้างเครื่องมือสร้างอยู่ห้องอะไรเนี่ย ห้อง คนไม่ ข้ามก่อนอ้าวไปซ่อมเครื่องมือนี่หน่อยเราจะได้หาทางหนี หาทางหนีจาก สถานการณ์ถึงจะหนีได้โอ้ย น้องฝนลงไปก็จะหาทางเพื่อนแล้วพาเพื่อนแล้วมีเพื่อนอีกคนไปกินกับข้าว โอเคมา คีย์การ์ดได้มาแล้ว เอ๊ได้มัน เอ้ย เออนี่ ต้องการสอง item ต้องการสาม item อ่ะเออ มีข้อสาม item เอ๊ะ น่าจะใช่นะอันเนี้ย ไปมา ไม่ใช่ นี่ อ๋อโอเคเดี๋ยวรวมเงินก่อนว่าฉันมีปืนพวกนี้มาด้วยโอ้ ปืนคนนี้ด้วยเหรอเอามา ปืนคนนี้มา เอ๊ะนั่นนะ ไปหยิบกล่องพวกนี้มาเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วให้ติดแป๊บนึงมันมัก ได้แล้วโอเคยิง ซ่อมเสร็จแล้วโอเค ยังไม่สามารถบอกได้คุณยังมีวัตถุดิบไม่ครบนะ โอเค แป๊บนึงนะ เอ้ย ฉันน่าว่าฉันน่าจะไหวนะ หนึ่งโอเคเหมือน ถ้าจะเปิดทาง ถ้าจะเปิดท่อได้ต้องเงินกุญแจโอ้กุญแจจะด้วย แล้วไปหยิบกุญแจมาซึ่งกุญแจมันก่อนที่จะหากุญแจได้ต้องไปฟังเก็ตบอลกัน ห้องน้ำต้องไปหยิบ โอ้เอาฟังเก็ตบอลลิซึ่งเราต้องหาทางทำก่อนไปเลย เนี่ย มาแฟรงเกนบอดี้กันมาเลยแฟรงเกนบอดี้คิวแล้ว โอ้ย แฟรงเกนบอดี้คีมาแล้วทุกคน เปิดห้องอะไรที่ห้องนั้นโคตรนี่ โอเคหยิบปืนไม่สามารถหยิบได้หรอ เดี๋ยว นี่อะไรดีเนี่ย โอเคเหมือนน่าจะเปิดได้เดี๋ยวนะฉันว่า อันนี้ อ่ะ อันนึงนะ แต่แป๊บนึง โอเคปาแสงก่อน โอเคไม่ได้ กูจะตรงตรงนี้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  เออได้แล้ว โอเคมา โอเคโอ้โห โอ้ยลงท่อแล้วเราลงท่อ ไม่ต้องลงท่อเป็นหนึ่ง ฉันเขาเอาฉัน การมันมันน่าจะไม่ ฉัน ฉันมันก็ถูกอะไร โอเค พอเราหยิบกุญแจมันนะพระปืนมันเราต้องเอาไปหยิบลูกอม อมที่มันมีโค้ดรหัสอันนั้นอ่ะ อ๋อลูกอมที่มันมีโค้ดรหัสอันนั้นแล้วเหรอ มันฉันว่ามันคงน่าจะดีนะ นี่ เฮ้ย เฮ้ยถ้ามันก่อน ซ่อมระบบมันต้องใช้เวลาสองนาทีอีกเจ็ดนาทีถึงได้ใช่ไหมใช่ แล้วก็ไป หยิบกุญแจมาได้เลยซึ่งมัน นี้มันก็จะ แล้วก็สามารถไปได้เลยโอเคแล้วสักรออีกเจ็ดนาทีแล้วกัน ฉันนอนรอ โอเค ทำให้ได้นะใจเจ็ดมันจะได้ที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าวิโอเคเลย หัวข้ามคันทำแป๊บหนึ่งนะ โอ้ก็จะเสร็จ ทำซ่อมนานจังเลยอ่ะอ๋ออันนี้มัน มันเริ่มพังอ่ะมันเลยได้ซ่อมนานเนาะ โอเคเจ็ดนาทียี่สิบห้าวิแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวต้องเข้าไปขึ้นไปในห้องน้ำก่อน จะทำเสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วเจ็ดสิบสี่แล้ว โอเค เริ่มนะเริ่มใกล้จะทำเสร็จยังรีบตัวนี้ โอ้ย เดี๋ยวไป เปิดของน้ำพาเพื่อนลงบันไดเนาะเออใช่ ตึงดีตึงดีตึงมันสักข้างปากเก ปาดีปัง รออีก ตัวดีสามไม่เข้ามาเกเกโซหมองนี่ผม นี่ผม มารออีกเจ็ดเลยคุยกันเดี๋ยวไม่คำเอามาให้กันเลย หา เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเย้เย้สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ไอ้ไอ้นี่มันอะ เราไปหยิบกุญแจกัน เออ โอเค
พรุ่งนี้เรียนว่ายน้ำเหรอ ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนะ
โอ้ใส่ชุดนักเรียนวันอังคาร เขาเปลี่ยนละ
อ้าววันนี้ใส่ชุดพละไป
ใช่
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
ใส่ชุดนักเรียนไปสิ
เอาไม่ใช่ชุดพละเหรอ
ใช่ใช่ก็รีบซักวันนี้สิ มันได้ก่อนเนี่ย
พละว่ายน้ำหรือว่าวันนี้ทำไมใส่ชุดพละไป กับมะฮู้อ่ะ แต่วันนี้มันใส่ชุดพละไม่เห็นใส่ แล้วทำไมมาไม่ถึงไม่ซักล่ะครับ ซักเองไหมอ่ะ
เอา
ถ้าเกิดแม่ไม่มาใครจะซักให้อ่ะ แห้งมาแห้งกับสามนั่นเลยกันอ่ะ
มานี่ มานี่มันกันกันมา ไปเรื่องอย่าเพิ่ง ไม่มี
เอาเอาเอาโทรศัพท์แม่ชาร์จเสียบแบต
ฟ้ามันจะเข้ามาแล้วเข้ามา นี่คือโรงงานที่ฉันเหรอ มันน่าจะได้แล้วนะ Ending yeah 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 จบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายไปบุยบุย